พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ท่านนักกรรมฐานโปรดฟังอาตมาเถิด ที่เรามาเจริญกรรมฐานเนี่ยต้องการแสวงธรรมะ ธรรมะของท่านที่จะได้จากเจริญกรรมฐานต้องมีสติไว้ที่ใจ อย่าเอาเอาจิตไว้ที่ปากนะ อย่าพูดมากด่าคนโน้นว่าคนนี้ปากบุ้ยไปบุ้ยมาตาประเหลียกไปประเหลียกมาค้อนคนโน้นค้อนคนนี้ แถมเอาหูด่าคนนั้นหูผึ่งเอาตาโมกลงฮึด เอาตาไปค้อนเขา อย่างนี้ ท่านหรือมีธรรมะ ถ้าท่านเป็นนักปฏิบัติธรรมจริงๆได้ธรรมะแล้วนี่มาปฏิบัติธรรมนะ ถ้าได้ธรรมะแล้ว ท่านจะรู้ตัวเองว่าอ๋อต้องเอาสติไว้ที่ใจใช่ไหม ถ้าจิตใจท่านดีมีการควบคุมจิตก็มีธรรมะประจำใจคือสติสัมปชัญญะไม่ลดละภาวนานั่นคือตัวธรรมะ ไม่ใช่ตัวบุญที่ไปบุญปากจู่ๆแล้วกลับไปนะแม่ผู้หญิง มานั่งกรรมฐานเนี่ยสักสี่วันนะ กลับไปเรียกผัวมาสอนกินเหล้าอย่ากินเป็นบาป เจ้าชู้อย่าทำเป็นบาป นี่หรือบุญบุญเขาไม่ใช่อย่างนั้น ธรรมะเขาไม่ไปสอนผัวหรอกธรรมะเขาไปทำตัวอย่างให้สามีดู สามีเห็นแล้วจะเกรงอกเกรงใจภรรยาจะสร้างความดีให้ภรรยาเพิ่มขึ้นตรงนี้คือตัวธรรมะ
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง